น้องสิ อั่น ว่าจั่งใด ถ้า
เปิดใจหาคู่
อ๋อ เปิดใจหาคู่เนาะ
โดยหน้าตาก็บ่ปานใดก็ได้
สมมุติ มีรูปร่างที่ว่าตุ้ยต่ำดำเตี้ย ผมกูด พันเยิน รับได้บ่
อันนี้แบบบ่ปานใด อันนี้นะ
<laughs> เอ้า เจ้าว่ารูปร่างหน้าตาบ่ปานใดวะเนาะ <laughs>
อันนี้มันก็คือ
โอ๊ย เว้าบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel ทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็ช่วงเช้าๆเนาะทุกคนเวลานี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วเนาะ พบพ้อกันในคลิปนี้ก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลย โดยตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานบ้านช่องของสาวโสดแล้วเนาะ สาวโสดคนนี้หลายๆคนก็คือสิเคยเห็นเคยสิฮู้คือสิเคยอั่นรู้จักหรือเคยคุยกับเพิ่นอยู่เนาะ โดยซึ่งสาวโสดคนนี้ก็เป็นไผไปบ่ได้ทุกคนเลย คือน้องสาวแพทย์นั่นเองเนาะ โดยทุกคนเลย <laughs> ก็เคยถ่ายทำเพิ่นถ่ายทำเปิดใจหาคู่หาคองเพิ่นไปเฮิงพอสมควรแหละทุกคนเลยประมาณ สามสี่ เดือนน่าจะได้เนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นว่ายังบ่ทันได้คู่ได้คองหรือว่ายังบ่ทันมีคนของใจเทื่อทุกคนเลยก็เลยเข้ามาถ่ายคลิปเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ โดยทุกคนเลยสำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่ายังโสดกำลังมองหาคู่หาคองเนาะ อยากได้แฟนเป็นคนลาวก็ลองเข้ามาติดตามเบิ่งทางช่องได้เด้อเนาะมักสาวโสดคนใดถูกใจหรือว่าอยากโอ้ลมกับคนใดก็ทักเข้ามาเอาช่องทางติดต่อไอ้ทางช่องได้เนาะ แม่นายนภาเองก็ยินดีที่จะเป็นสะพานฮักให้ทุกคนเลย <laughs> เป็นสื่อกลางให้คนสองคนได้รู้จักได้อั่นโอ้ได้ร่วมกันเนาะ โดยทุกคนเลย <laughs> เอ้า เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดเนาะ เข้าไปโอ้ไปลมนำเพิ่นทุกคนเลย ก่อนสิเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย พอได้มีกำลังใจไปหาสาวโสดหน้าใหม่ให้หนุ่มๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ฮะทุกคนเลย เว้าหลายแฮงยาวแฮงยืดเนาะ เข้าไปหาสาวโสดกันเลย สบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
ป้าทุกคนเลย <laughs> เปิดกล้องมามื้อนี้ก็พบพ้อกันกับน้องแพทย์เนาะกะโดนแล้วบ่ได้พบบ่ได้พ้อเพิ่นเนาะบ่ได้มาหาเพิ่นจักเดือนแล้วน้องแพทย์
เอ้อ มันก็หลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่เดือนใดก็เราก็ลืมเลย
อืม
บ่แม่นแต่เดือนสองพู้นบ่
<laughs> ตั้งแต่เดือนสองพุ่นเนาะ
นี่ก็เดือนหกแล้ว
อ้าวซะเดี๋ยวอัน <coughs> แนะนำตัวใหม่เนาะเพื่อหลายๆคนที่ว่าเขามาเบิ่งเจ้าใหม่ยังบ่ทันรู้จักเนาะ
โดย
อ่ะชื่อว่าจั่งใด
ชื่อแพทย์
โดยอายุเด้จ้ะ
สิบแปด
อายุสิบแปดปี
โดย
อ๋อป้าเนาะอันยังมามื้อนี้พบพ่อเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมเข้ามานอนบ้านนอนเฮือนแล้ว
เขามานอนผู้เดียว อีพ่อกับอีแม่อยู่นา
เอายังคือเก่าเนาะอืมเฮ็ดหยังอยู่ไร่อยู่นาเดี๋ยวนี้นะ
ปลูกมัน
ปลูกมัน
โดย
โอ้ปลูกแล้วแหละ
แล้วสองสวนยังสองสวน
โธ่คือปลูกหลายสวนแท้
<laughs> ปลูกแล้วก็ตายเบิดแหละ
อ้าวจะปลูกตั้งแต่แดดพุ่นบ่จ๊ะ
แม่น ปลูกแต่แดดพู้น ช่วงเดือนใดวะ ฝนตกแต่รอบแรกพู้น
โอ้แล้วบัดที่นี่แหละจั่งได้ปลูกลำอีกบ่
โดย ถอนปลูกใหม่อีก
<laughs> เราปลูกแบบว่ามันแห้งอันนั้นเกินไปมันก็เหี่ยวก็ตายเนาะ
แดดฮาดมัน
โอ้โดยปีนี้เนี่ยแบบปลูกหลายขึ้นกว่าเก่าบ่
โดย แถวดงน่ะแบบมีแต่สวนคนน่ะ จนแปลนเบิด
โอ้บ่หมายถึงของเจ้าเองอะนะปลูกหลายกว่าเก่าบ่
โดย ปีตะกร้าน่ะปลูกแต่สวนเดียวหนึ่ง
โอ้สงสัยปีที่แล้วนี่เพิ่นได้กำไรดีนะนี่ขยายออกอีก
ปีที่แล้วน่ะบ่ได้ มันตายคือกัน
โอ
แล้วเฮ็ดใหม่อีก
้ ปีนี้แก้ตัวใหม่เนาะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยัง
อืมมานอนเฮือนนี่คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เฮือนเลยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ ออกไปนาอีก
โอ้มานอนซื่อๆออกไปกินข้าวอยู่ไร่อยู่นาพุ่น
โดย โดย
อืมอ่ะเป็นจั่งใดน้องแพทย์คือว่าอยากมาเปิดใจอีกรอบสอง
อยากมีคนคุย
โอ้แต่กี้นั่นเจ้าปิดบ่หรือว่าจั่งใด
แต่กี้น่ะน้องบ่รู้แบบว่าคนมันหลายแล้วสับสนก็เลยบ่จักปิดบ่จักเปิดหั้นน่ะ
โอ
ก็เลยหลงเว้าว่าปิด
้ ที่จริงก็คือยังบ่ได้ปิดใจ
โดย
แต่ว่าเว้าแบบว่าปิดใจแล้วเงียบๆไป YouTube ก็บ่ได้เข้ามาหา
โดย
ก็ห่างหายจากจอโทรศัพท์ แล้วบ่มีคนคุยบ่ปัจจุบันนี้นะ
บ่มี
อ๋อ อ่ะแน่นอนเนาะเจ้ากลับมาเปิดใจรอบสองจั่งซี้ก็ต้องเจอกระแสหรือว่า <coughs> บางคนก็สิว่าเปิดใจเพื่อหาเงินบ่หรือว่าเปิดใจหาคู่เนาะเพราะว่าเคยเปิดใจไปแล้วคือว่ายังบ่เห็นสมหวังกับไผหั้นนะเนาะ
โดย
น้องสิอั่นว่าจั่งใด
เปิดใจหาคู่
ถ้า อ๋อเปิดใจหาคู่เนาะ
โดย
สมมุติว่ามีคนเข้ามาเว้าให้เราแบบว่าเปิดใจหาเงินแหละกลับมาเปิดใจรอบสองหั้นนะน้องคิดว่าแนวใด
ก็อย่าเพิ่นแหล้ว เราก็บ่ได้คิดแนวนั้นอีหลี
อ๋อ
ไผอยากว่าแนวใดก็อย่าเพิ่น
อืมโดยอ่ะถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะ
โดย
ที่คือว่าแหละตอนนั้นช่วงนั้นน้องๆเพิ่นน้องเพิ่นก็ยังแบบว่ายังบ่รู้ไอ้ยังบ่เข้าใจปานใดอาจสิประมาณนี้เนาะพอมีแบบอันมีคนมาถ่ายทำหลายเนาะแล้วก็มีคนทักเข้ามาหาน้องเพิ่นหลายแล้วก็สับสนน่ะนะ
โดย
<laughs> สิอิหยังประมาณนี้แหละเนาะเป็นจั่งใดซะแต่ตอนนั้นน่ะแบบก็คนโอ้คนลมน่ะ
ก็ตอนช่วงนั้นก็พอได้คุยอยู่ แต่พอหึงหึงมาช่วงนี้มันก็เริ่มบ่มีแล้ว
โอ
เพราะเฟซเก่าเรามันหลิ้นบ่ได้
้ เฟซเก่าที่เจ้าอั่นให้ช่องทางติดต่อตอนนั้นนะ
โดย
อ๋อแล้วแบบอยู่ๆแหละจางหายไปเองบ่หรือว่าจั่งใด
แบบเขาเว้าว่าเฟซล่มแต่กี้นะ เข้าแล้วก็เด้งออกเด้งออก
โอ้ช่วงที่อั่นระบบอั่นเฟซอัปเดตใหม่น่ะบ่
โดย
อ๋อแบบว่าคนคุยของเจ้านั้นได้บอกได้หยังกันอยู่บ่แบบอยู่ๆก็หายไปเลยซี้บ่
อื้อ ยังบ่ทันได้บอกซ้ำ
ขาดการติดต่อเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทางน้องแพทย์นี่ยังบ่ได้คุยแบบว่าคุยกับไผจริงจังแบบเป็นแฟนอิหยังกันแล้วบ่
ยังแบบบ่ได้เป็นหยังกันนะ คุยแบบอันนั้นซื่อซื่อ
อ๋อยังบ่ได้จริงจังกับอันหนุ่มคนใดเนาะหรือว่ายังบ่ได้มีหนุ่มคนใดที่เข้ามาจริงจังกับน้องเพิ่นเนาะมีแล้วบ่แบบหนุ่มๆถึงขั้นแบบว่าเข้ามาขอเป็นแฟนอยากมาขอมาแต่ง
โดย หึ บ่มี
โอ้ยังบ่มีเทื่อเนาะ
โดย
โดยอะโอเคมื้อนี้ก็มา <coughs> มาเปิดใจน้องเพิ่นใหม่อีกเทื่อหนึ่งทุกคนเลย <laughs> เป็นจั่งใดซะเรื่องสเปกของหนุ่มๆน่ะยังคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
คือเก่าก็ได้ สามสิบหรือว่าสี่สิบ
บ่แบบว่าสเปกก็คือรูปร่างหน้าตาซี้นะบุ บุคลิกการเว้าการจาของเพิ่นน่ะ
ก็พอได้อยู่ หน้าตาก็บ่ปานใดก็ได้
อืมบ่ได้เลือกที่หน้าตาเนาะ
โดย เกี่ยวกับกับนิสัย
โดยอ่ะคันสมมุติว่าคนที่เข้ามาหาเจ้าแบบมีรูปร่างที่ว่าตุ้ยต่ำดำเตี้ยผมกูดพันเยินรับได้บ่
อันนี้แบบบ่ปานใด อันนี้
<laughs> เอ้าเจ้าว่ารูปร่างหน้าตาบ่ปานใดวะเนาะ
<laughs> บางทีมันก็เขิน
โอ๊ยเว้าบ่ตรงเด้น้องแฝดนี่ <laughs> อืมก็แบบว่าก็บ่ได้ถึงขั้นกับเลือกขนาดนั้นเนาะแต่ขัดว่าสิมาครบสูตรปานนั้นก็คือสิรับบ่ได้หั้นแหละเนาะ
โดย โดย <laughs>
<laughs> แซวน้องเพิ่นทุกคนเลยเนาะเว้าให้น้องเพิ่นหัว อืมเรื่องอายุนี่เด้ซะ
อายุก็สามสิบหรือว่าสี่สิบก็ได้ ส่ำสี่
สามสิบสี่สิบขึ้นไป
โดย แต่สี่สิบก็คุยเบิ่งก่อน <chuckles>
อ๋อบัดเกินสี่สิบเด้ซะถือว่าเบิดสิทธิ์บ่หรือว่าจั่งใด
ก็ลมกันเบิ่งก่อน
อืมอ้าจั่งใดเพิ่นสิว่ามีแต่ลมบ่ได้คบว่าซั้น
<laughs>
<laughs> ลมจนหลังคาบ้านไปเบิดแหละเนาะ
<chuckles>
ยังบ่ได้คบจักเทื่อ
เกือบปลิวคืนนี้ <chuckles>
อืมโดยฝนตกแรงเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
ป๊าสิได้กล้าได้มุ้งแล้วบาดนี้
<chuckles>
มีคนปลูกข้าวแล้วบ่แถวนาเจ้า
ปลูกแล้วนาเขาสาวหล้านะ เพิ่นปลูกข้าวแล้ว
ป๊า ดเตอพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้ดำไร่ดำนาแล้วตัวนี่ <laughs> อืมก็คือสามสิบสี่สิบขึ้นไปเนาะเกินหั้นก็คุยได้อยู่เพิ่นว่าเนาะก็โอ้ลมกันไปเบิ่งก่อนนั่นแหละเนาะแต่เราก็พิจารณาเบิ่งตัวเองนี่แหละว่ายังแข็งแรงดีบ่เนาะ <laughs> บางทีก็คือเว้าแหละคุยได้แต่การที่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตมันก็บางทีก็อาจจะว่าจั่งใดบางทีย้านถ้าว่าใช้คำบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
โดย
ก็ลองคิดลองพิจารณาเบิ่งหั้นแหละ <coughs> จักหน่อยสิว่าอั่นสาวลาวมีแต่ว่าคบเบิ่งก่อนมีแต่ว่าว่าลมเบิ่งก่อนคุยเบิ่งก่อนว่าบ่ได้คบเป็นแฟนจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะอ่ะมาเปิดใจครั้งนี้ก็คือสิได้เห็นมีคู่มีครองสมหวังแหละเนาะบัดนี้
โดย <chuckles>
<laughs> โอ้ยเจ้ายามไร่ยามนาแหละสงสัยอันอยากได้ลูกเขยมาไถนาซอยอีพ่อนะนี่เนาะอืมที่เจ้าเคยเว้าไปคลิปก่อนๆตอนนั้นแบบเรื่องประเทศของของหนุ่มๆนี่อยากคุยกับหนุ่มประเทศใดเป็นพิเศษบ่
<chuckles> ประเทศใดก็ได้
อืมโดย
บ่โฟกัสประเทศ <chuckles>
โดยประเทศใดก็ได้ขอเพียงแต่
เข้าใจกันน่ะ
สื่อเข้าใจกันเนาะสื่อสารแล้วก็ร่วมกันเข้าใจ
โดย
<coughs> อืมนะคือเปิดใจหาคู่หาครองนี่อยากได้คนที่มาอยู่นำเจ้าบ่
โดย อยากได้มาพี้แบบเราบ่มีผู้เฮ็ดเวียกนำอีพ่ออีแม่ แล้วก็เพิ่นเฒ่าแล้วบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นน่ะ
อ๋อโดยโดย
ย้านอ้ายเอาลูกเอาเมียแล้วย้านเพิ่นเมือเรือนเมียเพิ่น
อืมโดยเอ้าคันสมมุติว่า พ้อคนรักที่ลูกชายเดียวคือกันเจ้าสิเฮ็ดแนวใดจ๊ะ
<laughs> บ่รู้
<laughs> มักแรงนี่เนาะเฮ็ดจั่งใดก็มัก รู้อยู่ว่าบ่มีคน
เราก็
ทั้งสองฝ่ายนี่
เที่ยวเอา เที่ยวเอา
โอ้ แก้ปัญหาด้วยการที่ว่าเที่ยว
เที่ยวไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมาเนาะ
โดย
อืม บ่ได้ว่าสิตั้งหลักปักฐานอยู่กับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
โดย
โอ้ <laughs> แต่ก็คือสิ อั่น โชคชะตาก็คือสิบ่ อั่น อิหยัง เพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ฟ้าลิขิตก็ทรงสิบ่ให้เราไปพ้อคนที่ตัดสินใจยากปานนั้นเนาะ
โดย
<laughs> อืม คันสมมุติว่าเนาะได้คนที่ อ่ะ เอาเปรียบสมมุติว่าหนุ่มฝั่งนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นมักเพิ่นรักเจ้า และเพิ่นเจ้านี่อยากได้คนมาเรือนเนาะ
โดย
คนมาที่พร้อมที่จะมาอยู่นำ สมมุติว่าเพิ่นเบื่อแหละ เบื่อใช้ชีวิตอยู่ในเมือง เพิ่นอยากมาอยู่บ้านนอกอยู่ธรรมชาติ เพิ่นมาอยู่พี้เจ้าคิดสิพาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นหาหยัง
พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราก็อาชีพเราแนวนี้เนาะ
อ๋อ พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอ้า นอกจากยามแล้วยามไร่ยามนาเดะซะ
ก็มีแต่ลงเตาหั้นแหละ
โอ้ มีแต่ลงเตา เพิ่นสิเฮ็ดนำเรา
ลงเตาถ้าแม่นปลูกมันก็ขดมัน
โดย เพิ่นสิเฮ็ดนำเราได้บ่
เราก็บ่รู้คือกันแหละเนาะ
<laughs> แบบประเภทแบบค้าขายอิหยังซี้เดะ
ก็พอได้อยู่
อยากเฮ็ดอยู่บ่
โดย อยากเฮ็ดอยู่
เจ้าอยากขายหยัง
ขายแบบ แบบพวกเฟาะพวกเผอนี่ก็พอได้อยู่แล้ววะเฮ้ย
อ๋อ แบบขายลงร้านขายเผอว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ
ก็สอนเอา ให้หมู่สอน
อืม มันก็สิบ่แซ่บแหล้วไปเอาสูตรจากหมู่เนาะ
บ่รู้แหละ
<laughs> บางทีเปิดได้อยู่ร้านแต่ว่าถ้าว่าเราบ่มีสูตรที่ว่า <coughs> ตายตัวมันก็อาจจะบ่แซ่บเนาะ
โดย
อืม ก็สิพาเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกอ้อยปลูกมันนี่แหละเนาะ อาชีพเราแนวนี้หั้นนะ
โดย
อ่ะ สมมุติว่าเพิ่น เพิ่นมาอยู่พี้บางทีเพิ่นอาจจะมีความคิดที่ว่าอยากลงทุนแนวอื่นต่างหากเนาะ
โดย
เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดได้อยู่บ่นำเพิ่น
ได้
<laughs> ย้อนแสงคนในทางหลังหมอกขนัวอยู่ เพราะว่าแดดกันพวมขึ้นเนาะ
โดย
อืม อ้าว น้องแพทย์นี่ แบบว่าการติดต่อสื่อสารนี่ สื่อสารกันแนวใด
ทางเฟซก็ได้ หรือว่าทาง LINE ก็ได้
ทางเฟซทาง LINE เนาะ
โดย
ทางเจ้าอ่านได้เขียนออกบ่
บ่ เราบ่ได้เรียน <laughs>
โอ้ บ่ได้เรียน คุยกันนี่ แต่โทรหาหรือว่าอัดเสียงเอา
โดย
อืม ทุกคนเลย อาที่ถามน้องเพิ่นก็สิได้เพื่อสิได้ให้หนุ่มๆแบบ ติดต่อได้ถูกวิธีเนาะแบบว่าทักมาหาเพิ่น ทัก อัน เอิ้นว่าจั่งใดอัดข้อความเสียงมาเนาะหรือว่าโทรมาโดยตรงเลยก็ได้บ่
โดย
อืม มีหนุ่มอยากเห็นหน้าเห็นตา เปิดวิดีโอคอลมาเลย พร้อมอยู่บ่
พร้อม <chuckles>
อืมบ่มีปัญหาเนาะทุกคน พร้อมให้เห็นหน้าเห็นตาวิดีโอคอลมาคุยกันได้เนาะ
โดย
อืมสมมุติว่า มีหนุ่มอยากมาเที่ยวมาหา อยากมาเบิ่งตัวจริง เบิ่งเรือนเบิ่งซานบ้านช่องเรา น้องแพทย์ก็สิให้เพิ่นมาอยู่บ่
มาได้
โอ้มาได้เนาะ โดยทุกคนเลยใครที่อยากมาหลิ้นมาหามาเบิ่งตัวจริงน้องเพิ่นฮอดเรือนถึงซานก็มาได้เนาะ
โดย
ตัวจริงเพิ่นน่ารักได้ทุกคนเลย <laughs> อืมมาบัดนี้คือแปลกแปลกหูแปลกตาเนาะเรือนซานก็เพิ่นต่อเติมออกมาใหม่บ่
โดย
โอ้เด้ทุกคนเรือนของน้องเพิ่นก็อยู่ทางหลังนี่เนาะนี่หลังนี่แหละเนาะอืมไผจะมาเฮ็ดเรือนให้นี่
สร้าง แบบเอื้อยน้องกันเองหั้นนะ
<laughs> สุดยอดทุกคนไผมาเฮ็ดเรือนให้น้องแพทย์วะสร้างวะ
อ้าว อ้าว
<laughs> แม่นความน้องเพิ่นเนาะข้อยถามผิดเอง <laughs> อืมจ้างเพิ่นเท่าใดนางนี่
เอางัวจ้าง
โอ้
เฮ็ดนำกัน
โอ้ที่ตอนนั้นที่เอื้อยมาเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
โดย
ที่เอางัวจ้าง อืมเพชรลายเป็นอันใหม่แล้วเนาะ
โดย
หรือว่าจั่งใด
เราแบบ ถ้ามีเงินมีคำก็ต่อไปก็สิก่อ ก่อแล้วก็เอาดินเข้ามาถมให้มันสูง
โอ้เรือนนะ
แบบฝนตกแล้วมันค่อยน้ำลงแล้วเมื่อคืนนี้ก็
อืมอ่าแบบเรือนหม้องที่เรานั่งนี่มันสูงกว่าเรือนเจ้าเนาะ
โดย
อาปลูกมันปีนี้ขวัดมันก็ได้เฮ็ดแหละเรือนก่อเจ้าน่ะบ่ต้องห่วงเนาะ
โดย <chuckles>
ได้มันหัวใหญ่เด้ปีนี้ฝนตกดีเจ้า
เฮ้ยส่ำมันบ่ตาย <chuckles>
บ่ตายฝนตกเลยอืมมื้อนี้ออกไปไร่ไปนาก็สิไปเฮ็ดหยังต่อ
ไปปลูกมันอีก
โอ้ไปปลูกมันคือเก่าอ่ะหนุ่มๆเอ้ยเนาะไผที่ว่าเห็นคลิปนี้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะหรือว่านาใกล้กันมาปลูกมันซอยอั่นน้องแพทย์เพิ่นได้เด้อเนาะรับสมัครหนุ่มๆมาปลูกมัน <laughs> มาปลูกมันซอย มีอยู่บ่ไก่ไว้ต้มสู่เพิ่นกิน
มีอยู่
<laughs> สาวแพทย์สิต้มเจ้าให้ไก่กินเนาะมาโลด <laughs>
<chuckles>
อืม ทุกคนเลย จั่งใด สำหรับไผที่ว่าเห็นคลิปน้องเพิ่นแล้วเนาะ ถูกชะตา ถูกใจ อยากโอ้อยากลมกับน้องเพิ่นก็ทักเข้ามาหาทางเฮาได้เด้อเนาะ ทางแม่นายนภาเองก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานรักให้ คนสองคนได้โอ้ได้ลมกันเนาะ
โดย
น้องแพทย์อยากบอกหยังบ่กับหนุ่มๆที่จะเข้ามาโอ้มาลม
<laughs> บ่มี
เอ้าคือว่าบ่มี
เราบ่อยากความเว้าหั้นเนาะ
<laughs> บ่จักความเว้า บ่แบบว่าอยากได้คนที่จริงใจบ่ที่จะเข้ามาหาเรา บ่อยากให้เข้ามาตั๋วมาหลอกอิหยัง คันว่ามีคู่หรือว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ผ่านจั่งซี้นะ
<laughs> บ่ผ่านมีเมีย
ฮะ
มีเมียน่ะบ่ผ่าน
บ่หมายถึงว่าเพิ่นผ่านเราบ่ต้องเข้ามาหาเรา
อืม ผ่านซะไปซะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามีเมียแล้วทักมานี่ โอ้ บ่ได้ เรายอมเลยตัวนี้
อ๋อ โดย <coughs> เอ้าคือเจ้านี่เนาะแบบเป็นผู้สาวโสดเลยยังบ่ทันผ่านการแต่งงานหรือว่ายังบ่ทันผ่านมือชายเนาะ
โดย
คนที่จะเข้ามาโอ้มาลมนำเจ้า หรือว่า คนที่เจ้าสิเลือกมาเป็นคู่ชีวิต แบบ ต้องโสดบ่โสดคือกันบ่หรือว่าคันว่าเพิ่นเคยสร้างครอบครัวมาก่อนแล้วมีลูกมีเต้านี่ก็น้องสิรับได้อยู่บ่
ถ้าบ่มีลูกน่ะรับได้
อ๋อ คนที่มีลูกแล้วรับบ่ได้
โดย
คือว่าแนวนั้นน้องแพะ
<laughs> เพราะเพิ่นมีลูกเนาะ
เอ้ามีลูกก็แบบเลิกลากันไปเลยเดะ
เลิกก็ เราก็บ่รู้นำเพิ่นเดะ ย้านลูกเพิ่นทางนั้นบ่มักเราเดะซะ
โอ้ คำว่าคนมีลูกนี่บ่บ่อยากปานใดเนาะ
โดย
บางทีก็เพิ่นอาจจะบ่คือเราคิดก็ได้เนาะ พ่อมักลูกก็มักนำ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวน้องเพิ่นแล้วนี่อยากติดอยู่แบบว่าถ้ามีมีลูกติดนี่บ่ปานใดเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเป็นพ่อร้างนางหม้ายแต่ยังบ่ทันมีลูกนี่ได้อยู่เนาะ
โดย
อืม และคนที่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตนี้จำเป็นบ่เรื่องหน้าที่การงานแบบเขาต้องมีกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจ ถึงจะเลือกมาเป็นคู่ชีวิต
เราสิตอบแนวใด
เอา โดยเนาะน้องแพทย์ คนที่น้องสิเลือกเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเนาะ หรือว่าสิใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนี่ เพิ่นต้องมีเวียกงานเป็นของตัวเอง หรือว่าต้องเป็นเจ้าของธุรกิจบ่ หรือว่าจั่งใด
แบบธรรมดาก็ได้ แบบใดก็ได้หั้นนะ
อืม แบบใดก็ได้ว่าซั้น เอาสมมุติว่าเอามาแล้วเวียกงานบ่เฮ็ดกินเหล้าเมาเซทุกมื้อสิได้อยู่บ่ สิไหวบ่
บ่ไหวอะ ถ้าแบบไปกินตามดอกตามงานนี่พอได้
<laughs>
ถ้ากินคุมื้อหลายก็บ่ไหวแหล้วเนาะ
เออ ก็คือความหมายคือน้องเพิ่นเว้าว่าก็บ่จำเป็นต้องมั่งมีหรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
เป็นผู้ชายธรรมดานี่ก็ได้ แต่ว่าขอเพียงมีความดุมั่นขยันเพียร พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ มีความเป็นผู้นำครอบครัวว่าซั้นซะ
โดย
เอาที่ว่าคิดว่าเลี้ยงเรากุ้มหั้นนะเนาะ เอาไปแล้วบ่ให้เราลำบาก
โดย
เลี้ยงครอบครัวกุ้ม บ่มีกิจการหรือว่าบ่มีงาน อัน เอิ้นว่าจั่งใด บ่มีงานบ่มีเงินเดือนก็มาพากันเฮ็ดกันสร้างเนาะ
โดย
สู้ซนไปนำกัน <laughs> โดยทุกคนเนี่ย อะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าทุกคนเลย มื้อนี้ก็อาจจะยังเช้าๆอยู่ เว้าก็ยังข้องๆคาๆอยู่เนาะ ถ้าหากว่าแม่นายนภากับน้องแพทย์นี่ได้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
โดย
โดย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี
โดย สบายดี